สบายดีตอนเช้า Good morning
โอ้ อากาศมันก็ เย็นหลาย อากาศเย็นหลายเด้อ เออเอออาเมนเหยียบตีน อากาศเย็น หมอก อู้ ทั้งลมแล้วก็ฝนมาเบาๆ อืมท้าวอันนี้แล่นไปตากฝนแต่เช้าท่านผู้ชมอืมจะแม่นซื่น แล่นสัดไปสัดมาลิ้นหญ้า บรรยากาศตอนเช้าเด้อท่านผู้ชม
เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศเมื่อคืนนี้เนาะ อาหารการกินแซ่บหลายเด้อ
<laughs> ท่านผู้ชม เอ้ยมอมแมมแท้ มาเด้อกินข้าวนำกันท่านผู้ชม ยังกินข้าวเช้าอยู่บนนี้เนาะ อยู่อยู่นี่ paksong บอนที่น้องเมย์มาสลองมื้อวานนี้เด้อ แล้วก็มีลูกชิ้นเนาะ มาให้อาเมนแด ข้าวอาเมนหมดแล้ว แล้วก็คั่วผักบงไฟแดง อื้อหือ กินวันนี้แซ่บแฮงก็เลยสั่งอีกเด้อ
ท่านผู้ชม น้องเมย์ยังทึกใจอันขี่อันนี้เนาะมื้อวานนี้เนาะ <laughs> ขี่สลิงตุ่มต่ำต่ำฟ้านะ ไปสิขี่อีกเนาะติดใจอยู่เมื่อวานนี้ขี่แต่น้อยเดียวขี้ยานแต่มื้อนี้จะขี่ได้หลายก่อนกลับ แล้วก็อย่าลืมท่าเบิ่งนะท่านผู้ชมเด้อว่าออกจากนี้แล้วน้องเมย์สิพาไปใส่เฮ็ดหยังเนาะ
ร้ายมันบ่ไปแล้วค่ะ
บ่แม่นมัน
ตุย ตุย
มันบิน
ตุยร้ายของตรงเดงตรงเดงเบิ้งตรงหน้าที่อยู่ไป
เออ เมย์แป้งอันนี้ก่อน สองสาม ไปเลย
น้องเมย์ต้องขึ้นตังจังนั้นมันสิบ่ไป
ไป
เยอะอันนั้นเยื้องขาขึ้น
จำพื้นแล้วมั้ง
<laughs> เออขี่อีกวันหนึ่งติ
ป้าความรู้สึกงงเลย เวลาต่ำแล้วน่ะ
งงวะ
งงไหมล่ะ เบิ้งแล้วนี่คือตัวเองที่ไปต่ำฟ้าเลยแล้วอีกหน่อยนึงแล้วว่าเอ้าคือบินกลับมาคืนงงงงเลย อืมอเมนก็งง ตีลังกาเลยเมื่อกี้เนอะ ตีลังกาเลย แต่ประมวลได้ถ้าขี่ไล่เธอก็ขับ ซื้อมันหนึ่งซะก่อนกลับ
น้องเมย์ติดใจ คือว่าขี่ตัวสูงกะขี่แต่ตัวต่ำ
มีจักรอบบ่สิบ่ห้อง ห้องทุกรอบเนาะมันตื่นเต้น มวนเด้อเวลา ตึ้มสิแล้วมันคือจะแบบเฮ้ยจะได้เฮ้ย
เลยมา เออ มาแล้ววู้อาเมน <laughs> ว้าว อาเมน เอออาเมนมางงเว้ย งงเว้ย โอ้
คักบ่คักบ่เออดีใจเนาะ <laughs> บวกกับควงงงไปนำงง
วะ ยังว่าแลนใหม่ ขี้วะ
บ่ อันนี้สาเขียว
แม่อันนี้ชาเขียว อันนี้ก็เอิ้นสโล ที่ว่า
แซ่บบ่น้องนา
สนุกหวานมาก
เออ
รสชาติเข้มข้นเนาะ
โดย
เป็นเฮ็ดรสชาติเข้มข้นเลย
เอาน้ำสโล นี่ก็จะเป็นฮ้านยุคเก้าศูนย์เด้อท่านผู้ชม อยู่บ่อนท่องเที่ยวยุคเก่านี่แหละเนาะ โตที่นี่ paksong แหละ มันจะมีฮ้าน ยุคเก้าศูนย์แบบนี้ให้มาดื่มน้ำเย็นๆ ซื้อของเล่นแต่ยามน้อยเนาะ เครื่องปูปลาเต่าต่างๆ น้ำก็น่าแซ่บขนาดเฮ็ดสดใหม่ทุกมื้อเด้อ เฮ็ดสดใหม่ทุกมื้อเลย มาเลือกกินได้เลยเนาะ สามน้ำ อืม เติมนมลงไปเพื่อความ มันเนาะ มาเพิ่มเสิร์ฟแล้วบัดนี้
ขอบใจ
ขอบใจ อืม เบิ่งตั่งท่านผู้ชม
แบบเด็กหน่อยเห็นแบบเออ
แม่นอันนั้นได้นี่ อันเอาฝาประตูมาเฮ็ดตั่ง อืม very good <laughs> อันนี้ก็เป็นขนมนมงัวเนาะ ยามน้อย
บ่ได้ใส่
เคยกินเด้อตัวนี้เด้อ ใหญ่มาก็ได้กินเนาะ สิได้กลับมาได้ป๊าโถ รถสีแดงนี่ซิ่งคันนี้นี่ สุดยอดแหละ สิได้กลับแล้วได้ จอกเขาได้เด้
เจ้าห้าพันกีบ
ห้าพันกีบ เงินบาทประมาณเท่าใด
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท อัน ส่งจอกเขาได้นี่
อ่าเก้าบาท
อาจ่าย
โอ้ยบ่เป็นหยังคือว่าเราเป็นเวียกขอบใจที่แบบว่าโปรโมตซอยเนาะ
เอา โอ
โดย
้ ขอบใจเด้
ใจดีเด้อแอดมินใจดีเนาะ
อ
โดยขอบใจกันฝากสวนเฮาในเด้ออยู่นี่
เอ อ
paksong โดยมีหยังก็ติดต่อเฮาไหลทางเพจเนาะอยู่นี่
โดย
paksong แต่กับเบอร์โทร
อืม
ห้าห้าสี่ศูนย์เจ็ดหกห้าสี่เนาะฝากในเด้อมาเที่ยวหรือว่ามาพักผ่อนอากาศก็กำลังดีช่วงนี้เย็นๆโดย้ขอบใจเด้อ
โอ โดย ขอบใจคือกัน
แอดมินเพจเด้อท่านผู้ชมเด้อติดต่อเพิ่นได้เนาะ
โดย
อ่ะสิได้กลับเด้อเด้อบ๊ายบายเด้อ
โดย
มื้อหน้ามายามใหม่เนาะ
ขอบใจหลายๆโดยโดยมื้อหน้ามา
อ่า บ๊ายบายแน่ บ๊ายบาย
บายขอบใจหลายๆโดย
โดย